กินตัวนี้ก่อนนะครับ คือถ้าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยไปกินอะไรมั่วๆเนี่ยเรากินเข้าตารุกก่อน อันนี้เขาเรียกว่ากินจากรุก มันเป็นเทคนิคแบบง่ายๆ ที่หลายๆเซียนนะครับก็นิยมใช้กัน กินตัวนี้มีความหมายนะครับก็คือว่าเป็นการกินเพื่อเปิดทางเรือให้เอาเรือเนี่ยสามารถไปใช้ได้ด้วยนะครับ อีกถัดมาก็คือการกินตัดทำลายเบี้ยตัวกลาง อันนี้ครับเป็นการเดินทรงเบี้ยชัดเจนนะครับ หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยใช้เม็ดกิน เพราะจุดเนี้ยครับใช้เม็ดกินเท่านั้นแหละ หลายคนนะครับ มักจะไปเดินพลาดไปเดินเบี้ยไปเดินเรือไปเดินอะไรก็ไม่รู้นะ ซึ่งแต้มจริงๆแล้วคุณต้องมองวิธีการเดินให้ออก นั่นก็คือตัวนี้ แทงเบี้ยไล่เม็ดครับ เม็ดเนี่ยก็ต้องกระเด็น ถอยลงมาใช่ไหมคือถ้าไปถอยด้านนอกนะมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพอเม็ดกระเด็นเนี่ยถอยลงมาตรงกลางเนี่ยเห็นจุดอ่อนของสีขาวอย่างจุดอ่อนของสีขาวคือตรงไหนดูลูกศรนะครับ เม็ดเนี่ยสามารถชิ่งขึ้นมาได้ว้าบ ในอนาคตแบบนี้ อันนี้เขาเรียกว่าทางเม็ด